ชาติไข่ปลาเรียวเซียวนี่ว่าไงได้กินว่าทำแกงส้ม มาเม็ดละเล็กได้แล้ว
แกงเลยมันจะคาวนะ
ได้ไปนี่มันมีวิธีเลย
เหรอ
ไป
ไหนพี่ชาญทำไงไม่ให้ไข่ปลามันคาว
เครื่องต้มยำเลย เนี่ยน้ำนิ่งๆมันเนี่ยไม่ต้องการให้ไข่ปลาเราสุกนะครับพอให้เป็นยางหมูตุ้มแต่เราก็ชนเอาไปนอกน้ำเย็นไว้เลยนะครับ ก็ใส่เครื่องแกงส้มไปเลย นะครับตามด้วยเคยเลย นะครับตามด้วยน้ำมะขามนะครับใส่ไปเลย กับนานปันปีนิดนึงครับ ก็แปลงว่านลงเหมือนกันนะครับ ตามด้วยไข่ปลาอินทรีเลยครับ ตามด้วยหน่อไม้ดองนะครับผมล้างบีบน้ำเรียบร้อยแล้ว เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยไม่ไหวเลยนี่ อ๋อ รอ นิ่มดี อร่อยอร่อย ข้าวเช้าเพิ่งได้กินตายตาย อร่อย